คือไม่ได้เข้าใจเลยว่าจะต้องเข้าใจสิ่งที่ได้ยินได้ฟังมา นานนักหนาแล้วค่ะเรื่องเห็นเป็นนามธรรมแล้วก็ยังขยายความออกไปอีกนะคะว่าที่เป็นนามธรรมคือเป็นสภาพรู้ เป็นลักษณะรู้เป็นอาการรู้เพื่อให้รู้จริงๆว่ากำลังเห็นเป็นสภาพรู้แต่เขาไม่เข้าใจคำเหล่านี้เลยเข้าใจแต่ภาษาใช่ไหมคะคือคำนี้พูดอย่างนี้แปลว่าอย่างนี้ แต่ไม่เข้าใจอัตถะ อัตถะว่าลักษณะรู้จริงๆคืออย่างไร เพราะฉะนั้นในขณะที่กำลังเห็น ไม่พยายามที่จะเข้าใจว่าเป็นอาการรู้เป็นลักษณะรู้แต่ถามว่าแล้วยังไงต่อไป จะมียังไง แต่มีใครรู้ลักษณะของเห็น ซึ่งเป็นสภาพรู้
เพราะฉะนั้นควรจะเป็นการคิดต่ออย่างนั้นใช่ไหมฮะว่า
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ได้มีข้อแนะนำว่าให้ทำอย่างนี้หรือให้ทำอย่างนั้นไม่มีเลยข้อแนะนำจะมีไม่ได้เลยแต่หมายความว่าคนนั้นต้องมีความเข้าใจเพราะฉะนั้นที่จะมาถามว่าจะขอเจริญสติปัฏฐานให้ทำยังไง ทางตาเห็นเป็นนามสีเป็นรูปจะให้ทำยังไงคือนั่นไม่ใช่ความเข้าใจเลยใช้ไม่ได้เลยทั้งหมด ต้องมีความเข้าใจขั้นการฟังนะคะสติระลึกอะไรระลึกทำไมระลึกเพื่ออะไร อย่างทางตาที่กำลังเห็นเดี๋ยวนี้ค่ะทุกคนเห็นใช่ไหมคะ หลงลืมสติทุกคนก็รู้ว่าเป็นอกุศล ขณะใดที่ไม่รู้ลักษณะของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏก็รู้ว่าขณะนั้นเป็นอวิชชาภาพธรรมะเพิ่มขึ้น ต้องเป็นความเข้าใจนะคะเพราะว่าส่วนมากคนจะทำสติ แต่ไม่ได้รู้ว่าจะต้องเข้าใจสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏ เคยคิดอย่างนี้ไหมว่ากำลังเห็นเดี๋ยวนี้จะเข้าใจลักษณะของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏไม่ใช่คิดว่าจะไปเจริญสติจะทำสติ
ก็มีคำถาม จากท่านหนึ่ง ท่านก็พูดถึงว่าสิ่งที่ปรากฏเนี่ยเช่น สีเป็นรูปเสียงเป็นรูปนะการรู้สีก็ดีรู้เสียงก็ดีนี่เป็นนามธรรม เมื่อรู้อย่างนี้แล้วเนี่ยแล้วจะให้ทำอย่างไรต่อไปในการพิจารณาธรรมะ นี่ขอเรียนถามท่านอาจารย์ครับ
หมายความว่าคนนั้นไม่เข้าใจเรื่องการเจริญสติปัฏฐาน
ทีนี้ถ้าสมมุติว่าความเข้าใจที่จะนำไปสู่การพิจารณาต่อไปเนี่ย ควรที่จะได้รับคำแนะนำอย่างไรบ้าง
ต้องเข้าใจเรื่องสติปัฏฐานค่ะไม่ใช่ทำอย่างไรต่อไปนั่นคือไม่เข้าใจสติปัฏฐาน
ก็ในเมื่อพูดถึงลักษณะของสิ่งที่ปรากฏ นะฮะว่า ทางตาเห็นเป็นรูปรู้เป็นนาม
ท่อง
ท่อง
แต่ไม่ได้รู้
แต่ถ้าเวลาที่เราจำได้อย่างนี้ แล้วเวลา
จำไม่ใช่เข้าใจ
และเวลาเห็นจะช่วยทำให้เราเนี่ยเกิดการ
ไม่มีทาง
ไม่มีทาง
ก็ท่องเฉยๆ ทุกคนเวลานี้ถามทุกคนตอบได้ เห็นเป็นนามสีเป็นรูปมีใครบ้างในที่นี้ที่ตอบไม่ได้ แต่มีใครรู้ลักษณะของเห็น ซึ่งเป็นสภาพรู้
เพราะฉะนั้นควรจะเป็นการคิดต่ออย่างนั้นใช่ไหมฮะว่า
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ได้มีข้อแนะนำว่าให้ทำอย่างนี้หรือให้ทำอย่างนั้น ไม่มีเลย ข้อแนะนำจะมีไม่ได้เลย แต่หมายความว่าคนนั้นต้องมีความเข้าใจ เพราะฉะนั้นที่จะมาถามว่าจะขอเจริญสติปัฏฐานให้ทำยังไง ทางตาเห็นเป็นนามสีเป็นรูปจะให้ทำยังไง คือนั่นไม่ใช่ความเข้าใจเลย ใช้ไม่ได้เลยทั้งหมด ต้องมีความเข้าใจขั้นการฟังนะคะ สติระลึกอะไร ระลึกทำไม ระลึกเพื่ออะไร อย่างทางตาที่กำลังเห็นเดี๋ยวนี้ค่ะ ทุกคนเห็น ใช่ไหมคะ หลงลืมสติทุกคนก็รู้ว่าเป็นอกุศล ขณะใดที่ไม่รู้ลักษณะของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏก็รู้ว่าขณะนั้นเป็นอวิชชา แล้วก็มีโลภะมีอกุศลเยอะแยะ แล้วก็ทุกคนก็ไม่ชอบ คือไม่ชอบอกุศล แต่ชักจะชอบกุศล จริงหรือเปล่าคะ แต่ว่าไม่ได้เข้าใจลักษณะของสภาพธรรมะ เพราะฉะนั้นคนที่ชักจะชอบเนี่ยค่ะ พยายามหาทางที่จะให้เป็นกุศล จะเจริญสติยังไง จะทำยังไง ต้องการแต่จะเจริญสติปัฏฐาน ไม่ได้คิดเลยว่าเข้าใจสิ่งที่กำลังปรากฏในขณะนี้หรือเปล่า เนี่ยไม่ได้คิด แต่จะเจริญสติปัฏฐาน หมายความว่าเขารู้ว่าถ้าสติไม่เกิดเป็นอกุศล เมื่อรู้อย่างนี้นะ เขาชักจะชอบกุศล แต่ไม่ใช่จะเข้าใจลักษณะของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏในขณะนี้ นี่ต่างกันหรือเปล่าฮะ มีสภาพธรรมะในขณะนี้กำลังปรากฏแล้วไม่เข้าใจว่าเป็นรูปธรรมต่างกับความคิดนึกต่างกับเห็นยังไง นี่ไม่เข้าใจค่ะ แค่นี้แล้วจะทำยังไง คำถามนี้ก็แสดงว่าไม่เข้าใจเรื่องความเข้าใจลักษณะของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏ หรือแม้แต่ว่าเห็นเป็นนาม สีเป็นรูป แล้วยังไงต่อไป คือไม่ได้เข้าใจเลยว่าจะต้องเข้าใจสิ่งที่ได้ยินได้ฟังมา นานนักหนาแล้วค่ะ เรื่องเห็นเป็นนามธรรม แล้วก็ยังขยายความออกไปอีกนะคะ ว่าที่เป็นนามธรรมคือเป็นสภาพรู้ เป็นลักษณะรู้ เป็นอาการรู้ เพื่อให้รู้จริงๆว่ากำลังเห็นเป็นสภาพรู้ แต่เขาไม่เข้าใจคำเหล่านี้เลย เข้าใจแต่ภาษา ใช่ไหมคะ คือคำนี้พูดอย่างนี้แปลว่าอย่างนี้ แต่ไม่เข้าใจอัตถะ อัตถะว่าลักษณะรู้จริงๆคืออย่างไร เพราะฉะนั้นในขณะที่กำลังเห็น ไม่พยายามที่จะเข้าใจว่าเป็นอาการรู้ เป็นลักษณะรู้ แต่ถามว่าแล้วยังไงต่อไป จะมียังไงต่อไป ในเมื่อจะต้องเข้าใจให้ถูกต้องว่าเป็นสภาพรู้เท่านั้น เป็นอาการรู้เท่านั้น และเมื่อเป็นสภาพรู้เป็นอาการรู้ที่กำลังเห็น กำลังได้ยินก็ต้องเป็นสภาพรู้เป็นอาการรู้กำลังคิดนึกก็เป็นสภาพรู้เป็นอาการรู้และมีแล้วจะถามว่าแล้วยังไงต่อไปในเมื่อมันเป็นนามธรรมเป็นรูปธรรมแต่ละอย่างตลอดไปหมดไม่ต้องมีอาการจะถามเลยว่าแล้วยังไงต่อไปในเมื่อจะต้องรู้สิ่งอื่นๆที่กำลังเกิดขึ้นสืบต่ออยู่เรื่อยๆพอคิดนึกไม่ใช่แล้วยังไงต่อไปค่ะคิดนึกเป็นสภาพรู้เป็นอาการรู้เป็นลักษณะรู้ ขณะที่จำเป็นสภาพรู้เป็นอาการรู้เป็นลักษณะรู้ พวกนี้ไม่เข้าใจเลยแต่จะทำยังไงต่อไปนี่ก็แสดงว่าไม่เข้าใจ เรื่องการเจริญสติปัฏฐาน
ครับที่นี้ว่า เมื่อท่านอาจารย์พูดมาถึงลักษณะที่บอกว่าจะต้องเข้าใจถึงสภาพหรือลักษณะ
อย่างเวลานี้เป็นต้นค่ะเนี่ยค่ะ
ครับเวลานี้ครับ
ค่ะ
สมมุติว่าที่เรากำลังพูดถึงเนี่ย บังเอิญเรากำลังมีการพิจารณาทางตาเนี่ย แล้วจะให้เกิดความรู้ความเข้าใจว่าเป็นเพียงการเห็นหรือว่าเป็นสภาพรู้ธาตุรู้ จะต้องอาศัยอะไรครับ
ไม่ใช่ว่าใครจะไปบอกให้ทำอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็เราก็จะรู้เพราะเขาบอกขึ้นมานะฮะ แต่จะต้องรู้ว่าที่ไม่รู้เพราะอะไร ทั้งๆที่ผู้รู้แล้วสามารถที่จะรู้ทันทีที่เห็นว่าเป็นเพียงสิ่งที่ปรากฏ นี่คือผู้รู้แล้ว กว่าผู้รู้แล้วจะรู้แล้วท่านเจริญอย่างไร ท่านค่อยๆระลึกค่อยๆเข้าใจค่อยๆรู้บ้างไม่รู้บ้างจนกว่าจะรู้จริงๆแต่ไม่ใช่ให้ทำยังไงให้มาบอกและคนนั้นก็จะทำได้ไม่ใช่อย่างนั้นเป็นเรื่องของตัวเองที่จะรู้ว่ารู้ขึ้นบ้างหรือยัง ขณะนี้ที่กำลังเห็น กำลังมีความเพียรที่จะรู้ว่าเป็นเพียงสิ่งที่ปรากฏจริงๆหรือยัง เป็นปัญญาของตัวเอง
ครับถ้าเป็นในลักษณะอย่างนี้เนี่ยถ้าอาจารย์คงจะหมายถึงสติเกิดกับหลงลืมสติใช่ไหมครับ
ขณะที่กำลังค่อยๆเข้าใจขึ้นนะคะขณะนั้นเป็นการอบรมเจริญปัญญาสตินั้นไม่ต้องพูดถึงขณะนั้นต้องมีแน่
ครับ
ถ้าไม่มีจะกำลังค่อยๆเข้าใจได้ยังไง
ถ้าสติไม่เกิดก็คงไม่มีสิทธิ์ที่จะพูดถึงลักษณะของสภาพธรรมะเนี่ย
ขณะนี้ที่ค่อยๆเข้าใจขึ้นต้องมีสติแน่นอนถ้าไม่มีสติจะค่อยๆเข้าใจขึ้นได้ยังไง
ก็มีวันหนึ่งที่รู้สึกสติเกิดเองเกิดเองโดยไม่ต้องตั้งใจอะไรเลย
อืม ที่รู้สึกอย่างนั้นไม่ต้องไปปฏิบัติ
ใช่ ไม่ต้องไปปฏิบัติ
ตอนนั้นสติรู้อะไร
ก็ค่อยๆรู้อะไรที่กำลัง เช่นกำลังคิดหรือกำลังอยากหรือกำลังเดินอะไรก็ได้
อืมอืม